คุณชม โครงการใหม่นี้ผ่านก็เพราะคุณเลยนะ คุณทำได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะบอส ชมพู่เก่งที่สุดในบริษัทอยู่แล้ว คงไม่มีใครในนี้เทียบชมพู่ได้หรอก ถ้าบริษัทนี้ไม่มีชมพู่ ฉันว่าบริษัทนี้เจ๊งแน่
เอาละเอาละ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้ละ
ครับบอส
ค่ะบอส ค่ะบอส
ชม ช่วยเอกดูตรงนี้หน่อยว่าต้องทำไง ชมรู้ใช่ไหม
มีเหรอที่ชมพู่จะไม่รู้ ชมพู่น่ะรู้ทุกเรื่องเลยนะ
ชมขอดูหน่อยนะ คืองี้นะ แผนผังควรอยู่ตรงนี้ ส่วนรายชื่อต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นไหม ดาวบอกแล้วว่าชมพู่น่ะรู้ทุกเรื่อง บางทีดาวถึงกับอยากตั้งชื่อใหม่ให้ชมพู่ว่า Google เลยนะ
ขอบคุณนะชม
คุณชม ครั้งก่อนคุณทำผลงานได้ดีมาก และลูกค้าประทับใจมาก เพราะฉะนั้น โครงการนี้ผมมอบหมายให้คุณรับผิดชอบนะ
ค่ะ
ชมพู่นี่เก่งจังเลยเนาะ เก่งไม่พอแถมสวยอีกต่างหาก ถ้าดาวเป็นลูกค้านะ ดาวก็ประทับใจ ที่มีสาวสวยๆแบบชมมาเจรจาธุรกิจด้วย
คุณดาว ผมว่าคุณควรโฟกัสที่งานของคุณมากกว่านะ อีกอย่าง สิ่งที่คุณพูด ผมไม่ขำด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
ทุกคน วันนี้ผมมีงานพาลูกค้าไปดูที่ดินแถวสันกำแพง ใครจะอาสาทำงานนี้บ้าง
พาลูกค้าไปดูที่ดิน ฝนตกหนักขนาดนี้ คงลำบากน่าดู แหม จะเป็นใครไปได้เหรอคะ ก็ต้องเป็นชมพู่อยู่แล้ว เพราะชมพู่เก่งที่สุดในออฟฟิศ ใช่ไหมทุกคน
ฉันอาสาทำเองค่ะ
ดีมากคุณชม ยังไงถ้าออกไปข้างนอกก็พกร่มไปด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ค่ะบอส
เป็นไงบ้างชม ลูกค้าโอเคไหม
อืม ลูกค้าถูกใจที่ดินผืนนั้นมากเลยนะ พรุ่งนี้ทำสัญญาการซื้อแล้วด้วย
ดีใจด้วยนะชม
ทำเป็นพูด
โครงการนี้สำคัญต่อบริษัทเรามาก คุณทำพลาดได้ไงฮะคุณชมพู่
แต่นี่มันไม่เหมือนที่ชมทำเลยนะคะ
ยังจะเถียงอีกเหรอ ผมจำได้ ว่าผมเป็นคนมอบหมายงานให้คุณทำ
ชมขอโทษค่ะ เดี๋ยวชมจะรีบทำใหม่แล้วก็ส่งให้บอสวันนี้เลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าคนเก่งๆอย่างชมพู่จะทำงานผิดพลาดเป็นด้วย ฉันนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย พูดก็พูดเถอะ
หุบปากเดี๋ยวนี้คุณดาว ความจริงแล้ว ผมแค่แกล้งด่าคุณชมพู่ไปงั้นแหละ
เจอแล้ว เก่งนักใช่ไหม งั้นก็แก้งานนี้ให้หมดก็แล้วกัน
เธอทำแบบนี้ทำไมดาว
ดาวเปล่านะ บอสจำผิดหรือเปล่าคะ
จนมาขนาดนี้แล้วเธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ
ผมขอเหตุผลหน่อย ทำไมคุณต้องทำแบบนี้
ก็ ทุกคนเห็นมันดีกว่าดาวนี่
ดีกว่ายังไง
เวลาบอสมีโครงการอะไรบอสก็ให้มันทำ เวลาเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็ไปหาแต่มัน
นี่เหรอ เหตุผลที่คุณดาวต้องทำแบบนี้กับคุณชมพู่ ผมขอถามคุณตรงๆเถอะ คุณทำแบบนี้ มันดีเหรอ ยิ่งคุณทำแบบนี้ คนในออฟฟิศเขายิ่งเกลียดคุณ คนเรา ถ้าอยากทำให้ตัวเองดูมีคุณค่า ต้องรู้จัก active ตัวเอง ไม่ใช่ไปอิจฉาคนอื่น แล้วทำเรื่องโง่ๆแบบนี้
ดาวผิดไปแล้วค่ะบอสให้โอกาสดาวอีกสักครั้งนะคะ
ผมเสียใจด้วยนะคุณดาว แต่ความผิดที่คุณทำในครั้งนี้ มันเกินกว่าที่ผมจะให้โอกาสแล้ว
บอสคะดาวสำนึกผิดแล้วค่ะ
ผมขอพักงานคุณโดยไม่มีกำหนด